ก็จำศีลดีๆลูกนะจำศีล กันเราเมื่อจำศีลแล้วก็เมื่อเราสมาทานศีลแล้วเราก็จำศีล ถ้าเราจำศีลแล้วชีวิตเราก็เหมือนเราต้องการ สิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้นคือคลายความกังวลวิตกในทุกเรื่องราวของชีวิต เรื่องหาอยู่หาใช้หาเก็บหาจ่าย ถ้าเราไม่กังวลวิตกนี่เราจะหาทันใช้และพอใช้และเหลือใช้ ถ้าเราจำศีลเนาะเพราะว่าการจำศีลนี่ทำให้เรานั้น ได้ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานนี่คืออานิสงส์ของการจำศีล ซึ่งเป็นธรรมดาอยู่เองว่าถ้าหากเรา ปลูกดอกก็ได้ดอกปลูกผลก็ได้ผล ต้นปลูกร่มไม้ก็ได้ร่มไม้แล้วแต่เราต้องการ การที่เราจำศีลเราก็จะได้ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพาน เมื่อเราจำศีลเนี่ยดีกว่าจำต้องสึกจำต้องสึกหมายความว่า จำต้องทนจำต้องทุกข์จำต้องวิตก แต่ถ้าเราจำศีลเนี่ยเราจะไม่ต้องจำเป็น วิตกกังวลทุกข์ร้อนในเรื่องใดทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะว่าเดี๋ยว อานิสงส์ของศีลที่เราจำเนี่ย จะเกิดขึ้น เมื่อเราจำศีลแล้ว นะเราก็ ถือศีล ถือศีลนี่ดีกว่าถือตัวเพราะว่าการถือตัวนั้น มันเกิดมานะทิฏฐิทำให้เป็นคนสองบุคลิก นะคือ คนมีปัญญามากเนี่ยมักจะถือตัวว่าตัวเองมีปัญญาแล้วก็จะเป็นคนสองบุคลิก คือพูดดีทำดีคิดดี นะใจดีอารมณ์ความรู้สึกดีแต่ว่าเมื่อใครขัดใจก็จะเสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึก นะ คิดวิตกกังวลคิดกลัวห่วงเพราะ คนที่ถือดีนั้นนะถือตัวนั้น ก็เพราะว่าไม่ได้ถือศีล แต่ถ้าเราถือศีลเราจะไม่ถือตัวทำให้เรานั้นเป็นคนที่ ใจเย็นใจสงบใจว่างใจสบายใจผ่อนคลายอารมณ์ดี นะใจดีรู้สึกผ่อนคลาย นะไอ้สิ่งที่มันเคยเสียก็จะหายไปเคยเสียใจเสียอารมณ์เคยเสียความรู้สึกเคยกลัวกังวลวิตกก็จะหายไป เมื่อเราถือศีลแล้วถามว่าถือกี่ข้อดี ศีลในโลกนี้ มีเป็นล้านล้านข้อนะแม้แต่ศาสนาพุทธก็มีเป็นล้านล้านข้อนะไม่ใช่ 84,000 พระธรรมขันธ์อย่างที่เราศึกษากัน แต่มีมากกว่านั้นมาก ศีลคือแปลว่าความปกติการงดเว้น นะอะไรที่เราเว้นก็เหมือนร่างกายเราที่ ไม่เสพไม่ดื่มนะร่างกายไม่ต้องการเราก็เว้นก็เป็นศีลขึ้นมา ใจเราก็เหมือนกันปกติใจเราก็ไม่ต้องการวิตกกังวลนะเมื่อเราเว้นความวิตกกังวลก็เป็นศีลขึ้นมาคือปกติใจปกติ ทุกครั้งที่ร่างกายเราไม่ต้องการเราไปกินไปดื่มเนี่ยทำให้ร่างกายเราแปรปรวนนะเสียท้องนะ ปวดหัว นะสุขภาพย่ำแย่ ใจเราก็เหมือนกันปกติใจเราจะไม่รับความกังวลวิตก แต่เราเอามาคิดนะใจก็เลยวิตกกังวลเหมือนท้องเรานี่แหละปกติมันก็ไม่รับของไม่ดีหรอก แต่ปากมันกินนะท้องก็เลยป่วนป่วน คนเราใจก็เหมือนกันไม่ได้วิตกกังวลกับอะไรอยู่แล้วใช้ชีวิตไปตามความรู้ความถนัดดำรงชีพดำรงภาวะความเป็นอยู่ ก็อาศัยความชำนาญเฉพาะบุคคลเฉพาะทางใช้ชีวิตไป แต่เมื่อเราถือศีลแล้วนะก็เขาเรียกว่าถือที่ใจ ก็คือแค่ภาวนาว่าถือศีลเหมือนเราไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วเนี่ยเหมือนเราขอบคุณขอโทษไม่เป็นไรให้อภัยแล้วแล้วไปก็เหมือนกันเป็นคำพูดเดียวกันลักษณะเหมือนกัน เหมือนเราสมาทานศีลแล้วเราถือศีลแล้วเราจำศีลแล้ว นะเหมือนเราอิ่มแล้วนะเหมือนเราหิวเราอิ่มคำพูดก็เหมือนกันแหละ ความรู้สึกที่ว่าเราบอกเราสมาทานศีล ทุกๆวันจำศีลทุกวันถือศีลทุกวัน ก็จะทำให้เรานั้นเกิดประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานอย่างแน่นอนซึ่งมันหลีกพ้นไม่ได้มันหลีกหนีไม่ได้ที่เราจะไปได้ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานจากการที่เราจำศีลถือศีลแม้เราอยู่บ้านอยู่วัดอยู่เมืองอยู่ป่าอยู่เขา ได้หมดเลย เราจำศีลถือศีลได้ตลอดเหมือนเราจำทางได้ลูกการที่เราจำศีลนะ ถือศีลก็หมายความว่าเรา มีความรู้อยู่ตลอดเวลาคนเราถ้ารู้อะไรขึ้นมามันสว่างตลอดลูกมันหายสงสัยเลิกสับสนนะคนเราเนี่ยเลิกสับสนเพราะว่าการที่เราจำศีลเราจะมีศรัทธาศรัทธาดับทุกข์ได้ลูกดับความกังวลวิตกได้ เมื่อเราถือศีลเราไม่ถือตัวคนไม่ถือตัวนี่ไม่อวดเก่งไม่อวดดีในความรู้ในหน้าตาเกียรติสังคม ในยศถาบรรดาศักดิ์ความเป็นหญิงเป็นชายเป็นเขาเป็นเราไม่ถือตัวถือตน นะทำตนให้ดุจแผ่นดินนะใครจะผ่านไปผ่านมาในชีวิตได้หมดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะไม่ถือสาความเขาเรียกไม่ถือนิมิตและเครื่องหมาย นะงามไม่งามใช่ไม่ใช่ดีไม่ดีเราไม่จะไม่เลือก แต่ถ้าเราถือตัวนี่เราจะเลือกแต่คนที่ใช่ เราเลือกแต่คนที่ใช่สิ่งดีๆให้กับตัวเองจนบางครั้งเหมือนเราเลือกความสุขให้ตัวเองทุกอย่างพอสุดท้ายก็เป็นความทุกข์นั่นแหละ เหมือนเราว่าคนนี้ใช่แล้วแต่นานๆไปมันไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราเลือกด้วยความถือเนี่ย ถ้าไม่ใช่ถือศีลนะลูกนะเขาเรียกไปถือสังขารถือสังขารคือความเปลี่ยนแปลงนะลูกสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงเราไปถือไว้เนี่ยมันเกิดความไม่แน่นอนเช่นเรารักคนนี้เราไปถือว่าเขาต้องรักเราตลอด เวลาไม่นอกใจไม่ชอบคนอื่น เมื่อเราถืออย่างนี้เราก็ถือผิดทันทีเขาเรียกถือสังขารก็จะเป็นทุกข์ทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนได้หมดเลยลูกแต่ถ้าเราถือศีล ถือศีลนี่มันจะแน่นอนตรงที่ว่าเราจะได้ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานและเราก็มีศรัทธาไม่ทุกข์ นะเราไม่ทุกข์ไม่กังวลไม่วิตกแต่ถ้าเราถือคนรักถือสิ่งที่รักเนี่ยเรายังกังวลวิตกยังห่วงยังห่วงใช่ไหมลูกแต่ถ้าเราถือศีลแล้วเราจะผ่อนคลายเราจะสว่างเราจะโล่งจะโปร่ง นะถ้าเราถือศีลแล้วก็จำศีล เมื่อเราถือศีลจำศีลแล้วเราก็ทรงศีล นะทรงศีลทรงศีลก็คือหมายความว่า เราอยู่ในสถานะที่ เรา เป็นแล้วนะคำว่าทรงศีลคือเป็นแล้วเหมือนเราทำอะไรเป็นนะลูกมันอยู่ติดตัวเราไปแล้ว การที่เราทรงศีลก็เหมือนกับเราท่องสามคำนี้ ถือศีลจำศีลถือศีลทรงศีลจนเรารู้สึกว่าเราทำเป็นนะลูกเราทรงเป็นละเหมือนเราทรงตัวให้ตรงเนี่ยลูกเราหัดถีบจักรยานใหม่ๆเราก็ทรงตัวยังไม่ได้ใช่ไหมลูกถีบยังไม่เป็นการที่เราบอกว่าเราจำศีลเราถือศีล นะแล้วเราทรงศีลก็คือเราถีบรถเป็นละ เราอ่านเขียนเป็นละมันก็จะอยู่กับเราตลอดชีวิตการที่เราทรงศีลไว้อย่างนั้นทำให้เราไม่เสียศูนย์ ไม่เสียสติไม่เสียสมาธิไม่หมดปัญญาชีวิตเราจะไม่มีคำว่าหมด คนเราถ้าไม่หมดปัญญา ไม่เสียสมาธิไม่ขาดสติ ชีวิตก็จะสำเร็จประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานได้เร็วและง่าย แต่เมื่อใดที่ลูกเสียสมาธิขาดสติหรือว่าหมดปัญญาชั่วขณะหนึ่ง มันเป็นช่วงพัก ช่วงเบรกเขาเรียกว่าช่วงสลบช่วงไม่รับรู้อะไรมันมืดมนไอ้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เสียเวลา เสียโอกาสเสียจังหวะคนดีๆสิ่งดีๆที่จะเข้ามาชีวิตในธุรกิจในการงานมันจะหายวับไปกับตา ฉันลูกก็เลยท่องไว้ขึ้นใจเลยสามอย่างนี้พื้นฐานของมนุษย์การเกิดมา จำศีล ถือศีลแล้วก็ทรงศีลลูกถ้าเราทรงศีลนะเราจะไม่ทรงไว้ซึ่งกรรม ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวก็แช่กับกรรมเดี๋ยวก็คิด วิตกกับเรื่องคนรักคนชัง นะเรื่องรายได้ขาดทุนเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องดีเรื่องร้าย เรื่องใช่ไม่ใช่เรื่องสมมุติมายา เราจะห่วง นะเขาเรียกว่าห่วงหน้าห่วงหลัง แต่ถ้าเราทรงศีลละ เราไม่ห่วงลูกเหมือนเราอ่านออกเขียนได้แล้วเราไม่กลัวลืมนะลูกเราไม่กลัวลืมเราไม่กลัวหลงละชีวิตเราก็เหมือนกันลูกถ้าเราจำศีลถือศีลทรงศีลแล้วเราไม่หลงไม่ลืมละ ชีวิตเราก็ผ่อนคลายประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานก็จะรวดเร็วและฉับพลันไม่ต้องต่อคิวไม่อย่างนั้นแล้วมันต้องชดใช้กรรมก่อนนะลูก ชดใช้กรรมกว่าจะหมดกรรมคนเราก็เป็นไงลูกสังขารล่วงโรยผลสุดท้ายก็แพ้สังขาร นะกว่าจะมีอยู่มีใช้มีเก็บมีเหลือ เราก็ไม่ทันเพราะว่าเราทุกข์นะทุกข์มากกว่าสุข ฉะนั้นลูกก็จำไว้เลยว่า จำศีล ถือศีล ทรงศีล และเมื่อลูกเรียนลูกจะเรียนได้สำเร็จทำงานประสบความสำเร็จในชีวิตทำธุรกิจก็จะสมหวัง ธุรกิจ รุ่งเรือง นะมีรายได้ดีเพราะว่า ลูกจำไว้เลยว่าคนที่จำศีลถือศีลไม่ว่าเราจะเป็นนักบวชหรือไม่บวชอยู่บ้านก็ตามเนี่ย สามคำนี้จำเป็นมากแล้วเราก็จะไม่ต้องไม่ตั้งไม่อยู่แล้วเป็นการปลดล็อกกรรมลูกที่ แม่นยำและแน่นอนที่สุด เพราะว่ากรรมเก่าจะหมดไปกรรมใหม่จะไม่เกิดขึ้นคือทุกข์เก่าก็จะหมดไปทุกข์ใหม่ก็จะไม่เกิดขึ้นหนี้เก่าที่เรามีอยู่ก็จะหมดหนี้ใหม่ก็จะไม่เกิดขึ้น กำไรที่มีน้อยก็มีมากขึ้น นะมันก็จะขยายได้เรื่อยๆมันแตกหน่อมันแตกกอ ประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานเนี่ยลูกมันจะแตกกอแตกกอไปเรื่อยๆแต่เมื่อใดลูกลืมจำศีลนะลูกไปจำทนจำยอมนะ จำทุกทรมานนะจำต้องชดใช้เวรกรรมถ้าลูกคิดอย่างนี้เขาเรียกว่าจำผิด จำผิดก็คิดผิดพูดผิดตัดสินใจผิด หรือลูกไปถือ นะ แทนที่จะถือศีลลูกไปถือกรรม ถือกรรมมากๆมันก็หนักด้วยกรรม คือคิดแล้วคิดอีกวนแล้ววนอีก เขวแล้วเขวอีกตอกย้ำแล้วตอกย้ำอีกทำให้ลูกเป็นคนที่ เหนื่อยเหนื่อยกับคนกับงานเพราะลูกไปถือกรรม พฤติกรรมมันไม่ถูกใจมันไม่ถูกต้องมันไม่ดีไม่สวยไม่งามไม่เด่นไม่ดังไม่มีไม่เป็นไม่เร็วทันใจ มันก็เลย หนักใจและเหนื่อยใจลูกก็เลยถือศีลแทน เมื่อเราถือศีลเราพูดเราคิดเราทำก็จะเบา มีความตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อม นะเย็น แล้วสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความสุขลูกประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานสี่อย่างนี้จะเกิดขึ้นกับลูกแน่นอน ทั้งภายในและภายนอก ทั้งปัจจุบันและอนาคตประโยชน์ทั้งประโยชน์ตัวเราประโยชน์ผู้อื่นสุขเราสุขผู้อื่น นะทรัพย์ทั้งศรัทธาทั้งเป็นวัตถุทรัพย์นิพพานทั้งปัจจุบันและอนาคตคือเราเยือกเย็นปราศจากเครื่องร้อยรัดเสียดแทงและเผาลน ก็เลยประโยชน์สุขทรัพย์นิพพาน นะท่องให้ขึ้นใจลูก จำศีล จำศีล ถือศีลทรงศีลท่องอย่างเงี้ยทั้งวันจนขึ้นใจ เดี๋ยวความสะอาดความสว่างความสงบก็เกิดขึ้นลูกถ้าเราไม่จำศีลนะมีแต่ธรรมะนะตายทุกราย เข้าสมาธิก็เข้าไม่ได้เพราะพื้นฐานทุกอย่างต้องมาจากศีล ปัญญานะปัญญาเฉโกลูกปัญญาหาเรื่องใส่ตัวเองคนที่ไม่มีศีลเพียงพอเนี่ยไม่จำศีลไม่ถือศีลไม่ทรงศีลเนี่ย ปัญญานะเบียดเบียนตัวเองและคนอื่น แต่ถ้าเรามีศีลนะปัญญาที่เกิดจากศีลนี่เป็นปัญญาที่บริสุทธิ์ปัญญาที่สว่างเป็นสมาธิที่สงบ เป็นสติที่มั่นคง นะเป็นความเพียร นะทั้งกุศลก็เจริญอยากทำอะไรก็จะได้ทำ เราจะสังเกตได้ว่าเราจำศีลทรงศีลถือศีลเราจะกล้าเป็นเจ้าภาพใหญ่ๆงานใหญ่ๆสิ่งใหญ่ๆกล้าสร้างพระสร้างวิหารกล้าสร้างที่อยู่อาศัยกล้าสร้างทำไมเรากล้าลูกเพราะคนกล้าเนี่ยมันมาจากพลังภายในที่เราเคยทรงศีลไว้จำศีลไว้ถือศีลไว้ เพราะคนเราแค่เห็นบุญคนเราก็กลัวบุญนะ แต่กับบาปไม่กลัวถ้าคนไม่จำศีลไม่ถือศีลไม่ทรงศีลเนี่ย ถ้าเราเคยมีอานิสงส์เราเคยทำมาแล้วแล้วเราทำอยู่แล้วทำต่อไปเนี่ยเราจะไม่กลัวการทำบุญเพราะบุญเป็นชื่อแห่งความสุขเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยตัวเลือกเราเวลาเรามีปัญหาอุปสรรคบุญนี้แหละเป็นทางออกของเราเป็นทางเลือกของเราเป็นตัวเฉลยของเราว่าเราควรจะอยู่อย่างไม่กังวลไม่ยึดถือเราควรจะปล่อยวางนะเราควรที่จะสงบสติอารมณ์ ซึ่งไอ้กรรมที่เราจำศีลนี่แหละทำให้เราปล่อยวาง นะสงบสติอารมณ์ การที่เราถือศีลนี่แหละนะทำให้เราไม่ยึดติด การที่เราทรงศีลเนี่ยทำให้เราไม่กลัวไม่กังวล คนถ้าไม่กลัวไม่กังวลนะลูกจำไว้เลยว่า มันมาจากอดีตชาตินะอดีตในปีที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วเราเคย จำศีล ทรงศีลถือศีลไว้ แล้วอานิสงส์ศีลเนี่ยลูกจำไว้เลยว่าคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ทุกอุปสรรคทุกปัญหาแก้ไขได้ตลอดนี่ก็เพราะว่า อานิสงส์ของศีล ที่เคยสมบูรณ์ด้วยศีล นะยอม ศรัทธาสมาทานศีล นะจำศีลถือศีลทรงศีลไว้แม้แค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง อานิสงส์ก็นับประมาณไม่ได้ลูกศีลเนาะศีลท่านจึงบอกว่ามีอานิสงส์มากกว่าทานก็เพราะเห็นลูกมันแรงมากคนมีศีลเนี่ย คนทำทานทั้งปีทั้งชาติแต่ถ้าไม่มีศีลก็สู้คนมีศีลแม้แต่วันเดียวที่ยังไม่ได้ทำทานเลย ให้ข้าว เม็ดน้ำหยดมีอานิสงส์มากกว่าเพราะคนมีศีลลูก แล้วถ้าเราจะมีศีลด้วยมีสมาธิแล้วคนจะมีสมาธิก็ต้องมี ศีลถามว่าแล้วเราจะมีสมาธิยังไงก็ ศีลสมาธิไงลูกคือคนมีศีลน่ะมันก็จะมีสมาธิเองคือมันสงบเองนะลูกไม่เดือดร้อนไม่ฟุ้งซ่านไงลูก คนมีความไม่เดือดร้อนไม่กังวลไม่ตกปัญญาคือความสว่างจะเกิดขึ้นคือไม่ยึดติดปัญญาคือไม่ยึดติด นะไม่ยึดติดปล่อยวางคนไม่ยึดติดปล่อยวางเนี่ยทำอะไรสำเร็จได้ง่ายลูกไม่ถือสาหาความว่าไอ้นั่นผิดทำไม่ถูกไอ้นั่นทำไม่ดีไม่มัวเสียเวลาเราก็อภัยแล้วแล้วไปเราก็เดินหน้าต่อไปทำธุรกิจต่อไปใช้ชีวิตต่อไปทุกอย่างผ่านมาแล้วแล้วไปผ่านมาแล้วแล้วไปอโหสิ นี่คือคนที่ประสบความสำเร็จส่วนมากเราจะสังเกตว่าครูบาอาจารย์ท่านอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำท่านไม่มีอะไรหรอกลูก ท่านก็มีแต่ศีลนี่แหละ ท่านจึงอยู่ด้วยศีลสงบสะอาดสว่างมีสมาธิปัญญาผลสุดท้ายญาติโยมก็ศรัทธาสร้างวัดสร้างวาเป็นร้อยล้านพันล้านท่านไม่ได้มีจอบมีเสียมมีเงินสักบาทลูกแต่ท่านมีศีล แล้วศีลเนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยอานิสงส์จะแรงกว่าพระ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หยิบได้เลย จำศีลถือศีลทรงศีลเนี่ยทำธุรกิจ ก็สำเร็จเลย ค้าขายก็รวยเลย แต่ถ้าขาดศีลเมื่อไหร่ลืมจำศีลนะลืมจำศีล ลืมถือศีล ลืมทรงศีลเนี่ย ก็เหมือนว่าเราช้ากว่าเขาเพื่อนเขารวยแล้วเขามีบ้านมีรถเขามีเงินมีธุรกิจของตัวเองแล้วเรายังไม่มี เพราะเราลืมไงเรามัวแต่ถือธรรมเป็นใหญ่คนถือธรรมเป็นใหญ่เนี่ยจะมีมานะทิฏฐิเหมือนที่พ่อบอกไม่ได้ถือศีลเนี่ยจะถือมานะทิฏฐิว่าฉันมีปัญญาฉันเข้าใจหมดก็จะติเตียนนะติเตียนพระผู้น้อยไปเตียนพระผู้ใหญ่ติเตียนญาติโยมติเตียนคนนอกศาสนาติเตียนคนในศาสนาคนนั้นดีคนนี้ชั่วคนมีปัญญาจะแยกแยะมากก็เลยยุ่งยากลำบากก็เลยไม่เจริญ แต่ถ้าคนมีศีล นะคนมีศีลนี่จะไม่ว่าใครเพราะสงบปากสงบคำไม่คิดอะไรกับใครสงบสติอารมณ์ มือเท้าไม่คึกคะนองลูก คนมีศีลจึงน่าชื่นตาบานนะคนมีปัญญานี่พูดมาก หาเรื่องตอบหาเรื่องถามหาเรื่องสนทนาหาเรื่องอ่านหาเรื่องเขียนเพราะจะเอาความรู้มาใส่หัวแต่หารู้ไม่ว่าความรู้นี้เกิดจากศีล คนมีศีลนี่จะมีความรู้เอาตัวรอด คนเราถ้าเอาตัวรอดก็ช่วยคนอื่นได้ช่วยเขาสงบสติอารมณ์ช่วยเขาใจเย็นช่วยเขาผ่อนคลายช่วยให้เขาสว่างช่วยเขาสงบช่วยได้ลูก เพราะพลัง แห่งศีล ฉะนั้นเราก็เลยจำศีล ถือศีลทรงศีลไม่ต้องไปนับหรอกกี่ข้อลูกเหมาหมดเลยทั้งโลกนี้ ทั้งกายนี้ เพราะศีลมันเนื่องกับกายเราก็เหมาหมดเลยร่างกายจิตใจเราก็ ถือศีลไว้เลย จำศีลเลย ทรงศีลเลยแค่กายกับใจเนี่ยกี่ล้านข้อก็อยู่กับกายกับใจเนี่ยลูกคำว่าศีลนะ เราก็รวมหมดเลยว่าถือศีลจำศีลถือศีลทรงศีลลูกภาวนาสามคำนี้แหละเหมือนอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยลูก แต่อนิจจังทุกขังอนัตตานี้เป็นธรรมะเราไปถืออนิจจังชีวิตเราพังเลย ชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอดเลยเดี๋ยวดีเดี๋ยวได้เดี๋ยวรวยเดี๋ยวจนเดี๋ยวกำไรเดี๋ยวขาดทุน เราไปถือธรรมไงลูกคนที่อ่านธรรมะฟังธรรมะเยอะศึกษาธรรมะเยอะเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวกำไรเดี๋ยวขาดทุนเดี๋ยวได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวมีเดี๋ยวหมดเดี๋ยวเจริญเดี๋ยวเสื่อมไม่ตัวเราก็พี่น้องเราพ่อแม่เราญาติเราคนรักเราเพื่อนเรา เพราะเราไปถือธรรมไงลูกถือความเปลี่ยนแปลงก็เจอความเปลี่ยนแปลงเหมือนเป็นนักรบอย่างเงี้ยก็ต้องรบ นะเป็นนักบู๊ก็ต้องบู๊เป็นนักบุญก็ต้องบู๊บุญ การที่เราถือธรรมก็เป็นอย่างนั้นหรือเราถือทุกขังเนี่ยก็มีแต่ทุกเกิดทุกดับก็จะเป็นคนที่เป็นไงลูกสุขบ้างทุกข์บ้าง หรือว่าเราเจออนัตตาอะไรเรายึดไม่ได้เลยยึดไม่ได้ไม่จะเอาเป็นของเราก็เอาไม่ได้จะมีเป็นของเราก็มีไม่ได้ เพราะเราไปถือธรรม ธรรมทั้งหลายเขาไม่ยึดมั่นถือมั่นไงแต่ถ้าเราถือศีล ศีลนี่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก ไม่เหมือนธรรมนะธรรมทุกศาสนานี่ ไม่เหมือนกันคริสต์อิสลามพุทธอินดีอินดู ซิกไม่เหมือนกันแต่ละศาสนามีธรรมะไม่เหมือนกัน อนุตตรธรรมอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน นะ หรือว่ากวนอิมก็ไม่เหมือนกันแต่ละศาสนาจะสอนไม่เหมือนกันแต่ที่เหมือนกันคือศีล ทุกคนต้องสำรวมกายวาจาใจ ทุกคนต้องไม่ว่าร้ายไม่กล่าวร้ายไม่คิดร้ายกัน เป็นศีลแล้วลูกทุกคนต้องถือศีลจำศีลและทรงศีลไว้ จำเป็นมากพื้นฐานของโลกนี้แต่ถ้าเรามีแค่นี้เราก็เอาตัวรอดแล้วลูก ถึงเราจะไม่มีความรู้จบด็อกเตอร์ถึงเราจะไม่มีเงินเป็นแสนล้านถึงเราจะไม่มีทุกอย่างในโลกนี้เป็นของเราแต่เรามีศีลเราจะอยู่ได้ลูกจะมีอาหารกินมีที่นอนมียารักษาโรคมีเครื่องนุ่งห่มที่สำคัญคือร่างกายจิตใจเราจะผ่อนคลายตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมเย็น ชีวิตเราก็จะสบายลูก ฉะนั้นให้จำศีลถือศีลทรงศีลไว้ท่องไว้ลูกอย่าไปคิดว่าเราจะเสียเปรียบใครเพราะเรามีศีลคนมีศีลไม่มีใครเสียเปรียบลูก นะใครจะว่าร้ายกล่าวร้ายเราแต่คนมีศีลจะเอาตัวรอดแต่ถ้าเรามีปัญญามันจะก่อเวรก่อกรรม ทุกวันนี้มนุษย์ เขาไม่ได้จำศีลกัน จำศีลก็เหมือนเต่าที่หดหัวหดเท้าหดหางลูกมันก็ปลอดภัย เราอยู่ในโลกนี้กิเลสกรรมวิบากเป็นของร้อนตัณหามานะทิฏฐิอุปทานอวิชชา หรือว่าแม้แต่ อนิจจังก็เป็นของร้อนสำหรับทุกคนกำลังอยู่ดีมีสุขก็เจออนิจจังขึ้นมาในชีวิตอย่างเงี้ยคนเราก็รับสภาพไม่ได้อยู่ดีๆสุขขึ้นมาดีๆก็ทุกข์เฉยอะไรเงี้ยเป็นโรคเป็นเวรเป็นกรรมขึ้นมา หรืออยู่ดีๆก็อนัตตาควบคุมอะไรไม่ได้เลยอันนั้นก็เสียอันนี้ก็สูญอันนี้ก็หาย แต่ถ้ามีศีลนะลูกอะไรจะอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่เป็นไร แล้วไปอโหสิปล่อยวางเพราะเราถือศีลไงลูกเราถือความปกติเมื่อก่อนเราไม่มีสิ่งเหล่านี้ ไม่มีคนรักไม่มีข้าวของเงินทองไม่มีรถลาบ้านช่องเราก็ยังเป็นปกติเรามีแล้วเรามาหวั่นไหวมาไขว้เขวเอาเองลูกเพราะเราไปถือไง อันนี้สงจากบุญจากกรรมบ้าง แต่ถ้าเราทรงศีล ไม่ว่าเราจะเจริญหรือเสื่อม เราก็ปกติลูกจะมีลาภไม่มีลาภมีมากมีน้อยมีเร็วมีช้า สกการะชื่อเสียงบริวารเราก็ยังเป็นปกติเพราะเราถือศีลไงลูกเราจำศีลเราทรงศีลไว้ เหมือนว่าพ่อแม่เคยเตือนเราว่าต้องเป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะต้องเสียสละต้องมีน้ำใจกับทุกคน แต่เนี่ยพระสอนเลยว่าลูกต้องมีศีลจำศีลถือศีลทรงศีลและชีวิตลูกจะเป็นปกติไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ลูกก็ยังอยู่ได้ ต่อไปคนในโลกนี้คนที่มีศีลเท่านั้นจึงจะอยู่ได้อย่างปกติสุขไม่ว่าเกิดภัยธรรมชาติกี่อย่างกี่ชนิดหรือว่ามนุษย์จะสร้างความหายนะเท่าไหร่ก็ตาม แต่คนมีศีลจะรอดปลอดภัยและศีลเนี่ยก็เกิดจากสามคำนี้ จำศีลถือศีลทรงศีลแค่นี้เป็นรหัสปลดล็อกเป็นบัตรเป็นการ์ด เป็นรหัสปลดล็อก ชีวิตเราเลย เขาถามว่าเราเหมือนเรานอนอย่างนี้ลูกถ้าเราจะต้องตาย มีอุบัติเหตุมีเวทภัยขึ้นมา เธอจำศีลไหมเธอถือศีลไหมเธอทรงศีลไหม ถ้าบอก ฉันจำศีลฉันถือศีลฉันทรงศีลเอาผ่าน แต่ถ้านึกไม่ออกก็ เรียบร้อยไม่ผ่านลูก ต่อไปชีวิตจะเป็นอย่างนี้หมดเลยในโลกนี้ลูก เพราะธรรมชาติกำลังเปลี่ยนแปลงไงลูกสังขารกำลังเปลี่ยนแปลงถ้าเราถือสังขารถือธรรมธรรมในโลกนี้กำลังเป็น แปรปรวนนะแต่ละชาติแต่ละศาสนาธรรมะแตกแยกแตกสาขากันเยอะแต่ถ้าศีลจะไม่มีแตกนะลูกเป็นหนึ่งเดียวทั่วโลก ฉะนั้นเราถือศีลเราก็เลยไม่ต้องไขว้เขวกับธรรมะของใครใครจะสอนยังไงเราก็ถือศีลอย่างเดียวธรรมะ วางไว้เพราะคนถือศีลจะอยู่ได้ลูกพูดภาษาไหนหน้าตาเป็นยังไงเพศใดก็มาตรฐานเดียวกันแล้วเราจะไม่ค่อยเขวไม่ต้องศึกษาเยอะด้วยแล้วเราก็สงบสติปัญญาเราก็มีลูกสว่างสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นรู้แจ้งนิพพานเหมือนกันด้วยศีล เพราะศีลจะให้ครบทุกอย่างประโยชน์ สุขทรัพย์นิพพานสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยนี่คืออานิสงส์ของศีล แค่นี้เหลือกินแล้วลูก ดูเหมือนน้อยนะแต่เพชรลูกไม่ใช่ หินกวาดทรายไม่ใช่ เอาของให้มีค่าติดตัวลูกรักษาง่าย นะศีลนี่แหละลูกลูกจะทำงานทำธุรกิจมีครอบครัวดูแลภาระหน้าที่ก็จำศีลถือศีลทรงศีลแค่นี้แล้วพอแล้ว พอแล้วชีวิตเหลือกินเหลือใช้แล้วนะลูกนะ สุขขังเสติตื่นออกลูกตื่นคลายออกคลายออกดีๆจำศีลว่าตามพ่อนะวันนี้จะให้ลูกจำศีลกันดีๆลูกขอสมาทานศีล
ลูกขอสมาทานศีล
ลูกขอจำศีล
ลูกขอจำศีล
ลูกขอถือศีล
ลูกขอถือศีล
ลูกขอทรงศีล
ลูกขอทรงศีล
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
สุขทรัพย์
สุขทรัพย์
นิพพาน
นิพพาน
โดยฉับพลัน
โดยฉับพลัน
ไม่ติดขัดข้องคา
ไม่ติดขัดข้องคา
ในกรรมกิเลสวิบาก
ในกรรมกิเลสวิบาก
ในตัณหาอุปาทาน
ในตัณหาอุปทาน
ในอวิชชาทั้งหลาย
ในอวิชชาทั้งหลาย
ลูกขอตรัสรู้โดยฉับพลัน
ลูกขอตรัสรู้โดยฉับพลัน
ด้วยการจำศีล
ด้วยการจำศีล
ถือศีล
ถือศีล
ทรงศีล
ทรงศีล
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
สาธุสาธุ
สาธุ